สืบเนื่องมาจากมีผู้ร้องเรียนโดยนำข้อมูลจากน้องๆทั้งหลายได้ส่งผ่านเข้ามาว่าคุณสิระเนี่ยนะเคยมีต้องโทษคดีอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะครับก็เลยมีผู้ร้องก็หยิบเรื่องนี้ส่งมาให้ผมในฐานะประธานกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎรทำการตรวจสอบกรรมาธิการของเรานะครับแล้วก็พรรคเสรีรวมไทยเนี่ยปฏิบัติตามพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าโดยยกย่องคนดีสนับสนุนคนดีให้มีอำนาจในบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจนอกจากนั้นหลักการของเราก็มีหลักการว่าพิชิตคนพาลอภิบาลคนดีถึงแม้ในสภาผู้แทนราษฎรจะมีทั้งพรรคฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลก็ดีนะครับแต่พรรคเสรีรวมไทยนะครับยึดมั่นในเรื่องของตัวบุคคลเป็นหลักตัวบุคคล ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านด้วยกัน หรือจะเป็นฝ่ายรัฐบาลนะครับแล้วก็พยายามที่จะสนับสนุนยกย่องซึ่งกันและกันนะครับไม่มีฝ่ายค้านไม่มีฝ่ายรัฐบาลอะไรนะครับสำหรับในเรื่องคุณสิระนี่เมื่อมีผู้ร้องก็มีหน้าที่ของผมในฐานะที่เป็นประธานการพิจารณาก็จำเป็นจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับนะเพราะเราไม่ต้องการให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเราเนี่ยนะมีเหมือนคุณบรรยินอย่างเงี้ยนะครับไปอุ้มฆ่าพี่ชายผู้รักษาไม่อยากให้มีสภาผู้แทนราษฎรเหมือนคุณไวยพจน์ที่ต้องโทษจำคุกและก็หนีคดีเพราะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนฝ่ายรัฐบาลถ้าเป็นฝ่ายค้านคงจับได้แล้วล่ะและมีอีกหลายท่านนะครับที่เคยต้องโทษในข้อหาอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับผมไม่อยากให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นอย่างนั้นนะครับเราทำการตรวจสอบไป ก็ได้คำพิพากษามาสี่เรื่องด้วยกันที่เกี่ยวข้องกับคุณสิระจะใช้ชื่อคุณสิระเจนจาคะหรือจะใช้ชื่อคุณชลสิทธิ์หรือสุรสิทธิ์เจนจาคะเราตรวจสอบแล้วก็เป็นบุคคลคนเดียวกันนะครับเรื่องแรกเรื่องที่ศาลแขวงปทุมวันมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ยี่สิบห้า ปีมาแล้วโดยอัยการไปโจทก์ฟ้องคุณสิระความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ฟ้องตามมาประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด คือฉ้อโกงนะครับซึ่งเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์จำเลยรับสารภาพ ศาลก็พิพากษาจำคุกกรรมละสี่เดือนสองกรรมก็แปดเดือนรับสารภาพลดกึ่งเหลือจำคุกสี่เดือนคำพิพากษาที่สองจากศาลแขวงพระนครใต้คุณสิระก็ถูกจำคุกข้อหาออกเช็คโดยมีเจตนาไม่ให้มีการใช้เงินตามเช็คคดีแรกถูกจำคุกไปห้าเดือนคดีที่สองก็ห้าเดือนคดีที่สาม หนึ่งเดือนคดีที่สี่หนึ่งเดือนนะก็ถูกจำคุกจริงๆนะครับคดีที่สี่ที่ศาลจังหวัดแพร่นะครับถูกฟ้องในความผิด เรื่องคือไปเตะกรามเขาหักอะศาลก็พิพากษานะครับ คุณสิระก็รับสารภาพคงจำคุกหนึ่งปีหกเดือนแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายศาลก็เลยจำโทษจำคุกก็รอไว้มีกำหนดสองปีส่วนเรื่องที่สี่เป็นเรื่อง ของศาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถูกฟ้องว่าขับรถยนต์โดยประมาทจนผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็หลบหนีไม่ให้การช่วยเหลือนะครับปรากฏว่าก็รับสารภาพนะฮะถูกจำคุกชนคนตายหนึ่งปีนะครับชนคนตายในสองปีปรับ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับส่วนหลบหนีก็จำคุกสองเดือนปรับ หนึ่งหมื่น รวมสองปีสองเดือน สองหมื่นหกพัน รับสารภาพลดกึ่งนะครับจำคุกหนึ่งปีหกเดือนปรับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับแล้วก็รอลงอาญานะครับนอกจากนั้นไม่ใช่หมดแค่นี้นะก็ยังมีคำพิพากษาอื่นอีกนะครับแต่ว่ายกฟ้องทั้งหมดเนี่ยเกินสิบปีแล้วทั้งนั้นนะครับถ้าเรารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะครับมาตรา เก้าสิบแปดวงเล็บเจ็ดมันมีสองวงเล็บที่จะเกี่ยวกับคำพิพากษาเนี่ยเอาวงเล็บเจ็ดก่อนเคยได้รับโทษจำคุกนะ นะโดยพ้นโทษมาไม่ถึงสิบปีนะครับยกเว้นคดีประมาทหรือละหุโทษคือหมายความว่าถ้าบุคคลหรือผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยถูกจำคุกนะภายในระยะเวลาสิบปีอันนี้ ขาดคุณสมบัติเป็นคุณสมบัติต้องห้ามไม่ให้สมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ทั้งสี่คดีนี่มันเกินสิบปีมาแล้วก็เลยไม่เข้ามาตราเก้าสิบแปดวงเล็บเจ็ดแต่ส่วนมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสิบนะฮะเขาบอกว่าเคยต้องคำพิพากษาคดีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญาคำว่าเคยต้องคำพิพากษาเห็นไหม ต่างกับวงเล็บเจ็ดวงเล็บเจ็ดต้องบอกเคยต้องโทษจำคุกอันนี้บอกเคยต้องคำพิพากษานั้นถ้ามีคำพิพากษาเนี่ยจะจำคุกจริงๆหรือแค่ลงอาญาก็ถือว่าเคยต้องคำพิพากษาแล้วนะครับนั้นถ้าเคยต้องคำพิพากษาคดีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ มันก็จะเข้าเพราะฉะนั้นคดีของคุณสิระเนี่ยนะครับในคดีศาลจังหวัดแพร่กับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อันนี้รอลงอาญามันก็ไม่เข้าอยู่แล้วนะครับในคดีที่ศาลแขวงพระนครใต้ถึงแม้จะจำคุก จริงๆห้าเดือนห้าเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนรวมเป็นหนึ่งปีพอดีนะครับแต่มันเป็นเรื่องพรบเช็คไม่เข้าเก้าสิบแปดวงเล็บนะครับมันไม่ใช่ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญาแต่คำพิพากษาของศาลแขวงปทุมวันศาลจำคุกคุณสิระนะครับคดีความผิดฐานฉ้อโกงซึ่ง ถูกจำคุกจริงๆนะในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์คือฉ้อโกงซึ่งเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานี่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นพรรคเสรีรวมไทยก็จะทำเรื่องเสนอต่อประธานสภาเพื่อให้ถอดถอนคุณสิระจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติต้องห้ามมิให้เป็นสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสิบนะครับซึ่งจะดำเนินการต่อไปนะเมื่อส่งไปศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญก็จะวินิจฉัยนะครับโดยพิจารณาในเบื้องต้นก่อนว่าเอกสารส่งไปเนี่ย มีเหตุอันควรสงสัยในเบื้องต้นไหมนะครับ ว่าผู้ถูกร้องจะกระทำความผิดนะถ้ามีเหตุควรสงสัยมาดูง่ายๆนะ ใบเดียวนี่นะนะฮะ ศาลรัฐธรรมนูญก็จะมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่ต้องรอวินิจฉัยจนเสร็จนะครับ นั้นก็จะดำเนินการส่งคำร้องนี้ผ่านประธานสภานะเพื่อให้ส่งญัตติส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยว่าคุณสิระเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบ ประกอบมาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง หรือไม่นะครับ คุณสิระเนี่ยเป็นบุคคลที่รู้ว่าตนเองเนี่ยมีคุณสมบัติต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบ อยู่แล้ว ตัวเองต้องรู้ตัวเองอยู่ถูกต้องไหมครับ เมื่อรู้ตัวเองอยู่แล้วเนี่ย นะเวลาไปสมัคร ที่กกต.เขานะฮะก็บอกว่าไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นการแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานนะครับผมก็จะต้องเสนอเรื่องนี้ไปยังกกต.นะครับให้ดำเนินคดีนะส่งเรื่องไปปปช.นะครับให้ทำการไต่สวน เพื่อฟ้องต่อศาลคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่ง ทางการเมืองอีกว่าคุณสิระเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นนักการเมืองนะครับ ต้องฟ้องไปที่ศาลอาญาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ และศาลก็ พิจารณาถ้าเห็นว่าคุณสิระเนี่ยนะ นะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยขาดคุณสมบัติ แต่ยังไปแจ้งว่าตัวเองเนี่ยมีคุณสมบัติครบถ้วนสามารถสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ก็จะต้องพิพากษาตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับนะพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโทษมันอย่างนี้ครับจำคุกหนึ่งปีถึงสิบปีไม่มีต่ำกว่าหนึ่งปีนะครับแล้วก็ปรับ สองหมื่น บาท ถึง สองแสน บาทแค่นั้นไม่พอนะฮะก็จะต้อง ชดใช้ค่าเสียหายในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานี้ด้วยมันก็อยู่ที่กกต.จะประเมินว่าในการเลือกตั้งในเขตที่คุณสิระลงเนี่ยใช้งบประมาณของทางราชการในการเลือกตั้งเป็นจำนวนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคุณสิระจะต้องชดใช้ในส่วนนี้ด้วยและอีกส่วนหนึ่งที่จะตามมาก็คือว่าเงินเดือนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่คุณสิระรับมาตั้งแต่ได้รับการประกาศให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่วันแรก จนถึงวันที่พ้นหน้าที่เนี่ยเป็นเงินเดือนเท่าไหร่ต้องคืนหมด เบี้ยประชุม กรรมาธิการ ไม่ว่าจะมาการวิการปวชกับผมหรือจะเป็นประธาน การบรรณาธิการกฎหมายการบรรณาธิการอื่นๆที่เบิกไปทั้งหมดต้องคืนหมดนะครับคุณสิระบินไปที่ไหนไปภูเก็ตไปนู่นไปนี่นะฮะไปทำอะไรไม่เกี่ยวแต่เมื่อเบิกเงินจากสภาผู้แทนราษฎรไปต้องคืนทั้งหมดคุณสิระอาจจะใช้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลในทำนู่นทำนี่สรุปแล้วนะฮะคืนหมดต้องเข้าไปสู่ในจุดที่ว่าคุณสิระไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่ ผมกราบเรียนมาทั้งหมดให้ทราบนี้นะเพื่อเป็นของขวัญให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนั้นในวันนี้ผมมีพยานหลักฐานนะนะครับพรรคเสรีรวมไทยก็ ทำให้นะครับทำให้เพื่อให้สส ที่มีในสภาทั้งหมดเนี่ยนะเป็นคนดีที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริงนอกจากคุณสิระแล้วนะตอนนี้ในพรรคพลังประชารัฐก็ยังมีอีกสสคนหนึ่ง นะก็ทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์เหมือนกันตามประมวลกฎหมายอาญาเหมือนกันเพียงแต่อยู่ในขั้นสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ถูกคำพิพากษา มีสสคนหนึ่งก่อนมาสมัครรับจ้างเป็นครูเป็นประธานสหกรณ์ออมทรัพย์เบิกจ่ายเงินของสหกรณ์ออมทรัพย์มาสี่ร้อยกว่าล้านน้องคิดดูมาลงเลือกตั้งเนี่ยมาซื้อเสียงมาทำอะไรต่ออะไรนะครับผมได้ติดตามตรวจสอบในการการของผมมาโดยตลอดตำรวจก็ส่งสำนวนให้อัยการแล้วนะครับซึ่งอัยการก็ต้องดำเนินการฟ้องร้อง ต่อศาล จังหวัดขอนแก่นต่อไปต้องรอให้ศาลพิพากษาซะก่อนถ้ามีความผิดนะครับก็พ้นสภาพไปถือว่าขาดคุณสมบัติยังมีสสอีกนะทั้งพรรคฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลอีกเยอะแยะนะอ่ามีคุณสมบัติไม่ถูกต้องอะไรต่างๆเนี่ยถ้าพี่น้องประชาชนหรือว่า น้องๆผู้สื่อข่าวนะฮะมีข้อมูลระแคะระคายอะไรต่างๆนะครับใครไม่ถูกต้องปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบหรืองั้นผมก็จะอาศัยอำนาจหน้าที่ของผมซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการปปชช่วยตรวจสอบให้นะครับก็เพื่อให้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเราเนี่ยนะนะเป็นที่ยอมรับของน้องประชาชนได้ได้ตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้พี่น้องประชาชนได้อย่างสมศักดิ์ศรีเพื่อประโยชน์ของประชาชนประเทศชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักของพวกเราด้วยนะครับผมก็คงมีเรื่องที่จะแถลงนะครับเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขออำนวยพรให้ทุกคนประสบความสุขความเจริญนะครับรวมทั้งพี่น้องประชาชนด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ